มองเห็นอะไรถูกต้อง และลึก มิจฉาทิฏฐิทำให้มองเห็นผิดไปหมด ไม่ต้องพูดถึงถูกต้องและลึกซึ้ง อย่างเดี๋ยวนี้ในโลกนี้ แทบจะกล่าวได้ว่าไม่มีสวรรค์อันบริสุทธิ์ เพราะว่ามีนรกขึ้นมาเทียม ถ้าเป็นสมัยก่อน สมัยที่ศีลธรรมยังดีอยู่ เราพอจะพูดได้ว่ามีสวรรค์ในโลกนี้ คือมีบุคคลบางคน ดำรงตนอยู่ในสัมมาทิฏฐิ มีความประพฤติถูกต้องทั้งทางกายทางวาจาทางจิต และเป็นผู้ที่ ประสบความสำเร็จในการงาน เพราะการประพฤติธรรมนั้น ทำให้มีสติปัญญา ทำให้มีคนรักใคร่ ทำให้มีคนช่วยเหลือร่วมมือ มีคนเคารพนับถือและส่งเสริมจนบุคคลคนนั้น ขึ้นไปอยู่ในลักษณะที่เรียกว่าอยู่ในสวรรค์ในโลกนี้ สมบูรณ์ไปด้วยทรัพย์ด้วยเกียรติยศด้วยไมตรีด้วยการคบหาสมาคม มีความรู้สึกที่เป็นสุขไปหมดแม้ในชั่วระยะหนึ่งก็ยังเรียกว่าสวรรค์ในโลกนี้ ใครเห็นเข้า ก็บูชาและอยากจะเป็นเช่นนั้นบ้าง จึงเรียกว่าสวรรค์ในโลกนี้ แต่ขั้นตกมาถึงสมัยนี้ สวรรค์ในโลกนี้ไม่มี เพราะมีนรกขึ้นมาเทียม คือว่า คนยึดยึดมิจฉาทิฏฐิเป็นที่พึ่ง หาประโยชน์ หาสิ่งต่างๆด้วยความคดโกง หลอกลวงตลบตะแลง ได้เงินมา มากมายเหลือเกิน แล้วก็สร้างลักษณะหรืออาการที่เรียกว่าสวรรค์ ขึ้นมาด้วยความคิดว่ามันเป็นสวรรค์ในโลกนี้ ที่แท้นั่นคือนรก ที่ขึ้นมาเทียม สวรรค์ ในสมัยนี้มีนรกชนิดนี้ขึ้นมาเทียมสวรรค์ทั่วไปหมด จนไม่มีใครไว้วางใจ ว่าจะมีสวรรค์แท้จริงในโลกนี้อยู่ที่ไหน เพราะมีแต่นรกเทียม หรือสวรรค์เทียม โดยนรก ขึ้นมาแทนที่ในรูปของสวรรค์ ดังนั้น คำว่าสวรรค์ หรือการทำดีซึ่งเป็นเหตุให้ได้สวรรค์ นี้เป็นคำที่เข้าใจยากที่สุด เกิดเป็นคำพูด ที่มีความหมายอย่างอื่น เข้าใจได้ยาก เพราะว่าคนไม่อาจจะมองเห็นในส่วนลึก เห็นเป็นเรื่อง ถ้าเห็นเป็นเรื่องสวยงามสนุกสนานอร่อยอร่อย ตามใจตัวเองได้ก็เรียกว่าสวรรค์กันไปหมด ไม่ต้องวินิจฉัยว่า เกิดขึ้นมา ตามทางของสัมมาทิฏฐิ หรือตามทางของมิจฉาทิฏฐิ สวรรค์ที่แท้จริงเกิดมาจากสัมมาทิฏฐิ ก็เป็นที่ตั้งแห่งความลุ่มหลงเหมือนกัน ดังนั้นจึงไม่ถือว่าเป็นสิ่งสูงสุด แม้จะเป็นสวรรค์แท้สวรรค์บริสุทธิ์เกิดมาจากสัมมาทิฏฐิก็ไม่ใช่ที่ตั้งแห่งความลุ่มหลง จึงไม่ต้องพูดถึงสวรรค์ที่เทียม เพราะมีนรกแท้ๆ ที่ปลอมขึ้นมา ว่าเป็นสิ่งที่จะต้องยึดถือหลงไหลบูชากันเหมือนที่คนสมัยนี้เขาบูชากัน เมื่อพิจารณาดูจากเรื่องนี้ จะเห็นได้ว่า ไอ้สิ่งที่เคย เป็นความบริสุทธิ์เป็นความถูกต้องนั่น หายลับไปไม่มีมาเป็นตัวอย่างให้ดู คนก็ยิ่งเข้าใจเรื่องนี้ไม่ได้ คนจับเอากิเลสมา เป็นสวรรค์ ในรูปอื่นในลักษณะอย่างอื่น มันก็เกิดสวรรค์แบบอื่น แบบใหม่ แล้วเมื่อยิ่งไปนิยม สวรรค์แบบนี้มันก็ยิ่งไกล ออกไปทุกที ไม่มีทางที่จะเข้าใจธรรมะได้ โลกนี้อยู่ในสภาพ ที่น่าสมเพชเวทนา เพราะเต็มไป ด้วยสิ่งเหล่านี้ คนชั่วคนไม่ดีเท่านั้นที่ร้องตะโกนว่าฉันเป็นคนดี ส่วนคนดีนั้นไม่มีโอกาสที่จะร้องตะโกนอย่างนั้นได้ เพราะว่าการดีหรือความดีหรือการดีจริง หรือคนทำดีจริงๆนั้นไม่มีทางที่จะพูดว่า ฉันเป็นคนดี ฟังดูก็ ชักจะเข้าใจยาก ว่าคนดีนั้นไม่มีโอกาสไม่มีทางที่จะพูดว่าฉันเป็นคนดี คนชั่วเท่านั้นที่มีโอกาสจะพูดว่าฉันเป็นคนดี จะเข้าใจเรื่องนี้ได้ ก็ต้องมองกัน ด้วยวิธีมองในทางฝ่ายวิญญาณ อีกตามเคย คือมองกันอย่างลึกซึ้ง ตรงและจริงและถูกต้อง คือเราจะต้องมองว่า คนที่ดีนั่น เขาเอาเอาอะไรเป็นตัวเขา ใครๆก็ต้องพูดว่าเขาเอาความดีนั่นแหละเป็นตัวเขา เมื่อความดีเป็นตัวเขาเสร็จแล้วใครจะเป็นคนพูดว่าฉันเป็นคนดี เพราะความดีเป็นตัวเขาเสร็จแล้ว ไม่มีความดีไหนที่จะเหลืออยู่มาเป็นความดีของเขา มันมีอยู่แต่ความดีเท่านั้น นี่มันเป็นหลักเกณฑ์อันเดียวกันกับผู้ที่หลุดพ้นจากความทุกข์ มันไม่มีตัวผู้ที่หลุดพ้นจากความทุกข์ มีแต่การหลุดพ้นจากความทุกข์แต่ไม่มีตัวผู้หลุดพ้นจากความทุกข์ ถ้าเขาเป็นคนดีจริงเขาจะหมดความรู้สึกว่าตัวฉัน ถ้าเขายังมีตัวฉันเขาก็เป็นคนดีจริงไม่ได้ เพราะตัวฉันนั่นมันคือการยกหูชูหางของกิเลส มันไม่ใช่ความดี ตัวฉันจึงเป็นคนดีไม่ได้ ถ้ามีการดีจริงมันก็ต้องหุบปากไม่มีตัวฉันที่จะเป็นคนดี นี่เรียกว่าในกรณีที่มีความดีจริงนั่น ไม่มีโอกาสที่ใครจะพูดว่าฉันเป็นคนดี จะยกตัวอย่างกันอีกทีหนึ่งว่า ดอกมะลิ กระดูกไก่ของเรา มีกลิ่นหอม แต่ไม่มีทางที่มันจะพูดว่าฉันมีกลิ่นหอม เพราะว่ากลิ่นหอมนั้นเป็นตัวดอกมะลิเสียเอง ถ้าไม่มีกลิ่นหอมดอกมะลิก็ไม่มี ไม่มีคุณค่า ดอกมะลิเป็นตัวกลิ่นหอมเสียเอง นี่เข้าใจได้ สำหรับผู้ที่มีปัญญามองในแง่ลึก คนธรรมดาจะมองเป็นดอกมะลิอย่างหนึ่งกลิ่นหอมอย่างหนึ่งเพราะเขาเอาวัตถุเป็นหลักเกณฑ์ แต่ถ้าเขาเอานามธรรม หรือวิธีการทางฝ่ายวิญญาณเป็นหลักเกณฑ์เขารู้ว่าดอกมะลิเป็นดอกมะลิขึ้นมาเพราะกลิ่นหอม ดอกมะลิมีค่าเพราะกลิ่นหอม เอาตัวดอกมะลิออกไปเสียจากกลิ่นหอมก็ไม่มีความเป็นดอกมะลิ เพราะฉะนั้นดอกมะลิไม่มีโอกาสจะพูดว่าฉันมีกลิ่นหอมของฉัน มันจึงจะเป็นดอกมะลิที่แท้จริง ไม่เป็นดอกมะลิโอ้อวด เหมือนคนสมัยนี้ ไม่มีอะไรดี จึงมีโอกาสพูดว่าฉันเป็นคนดี ถ้าเขาเป็นคนดี เขาก็ไม่มีโอกาสจะเอ่ยว่าเขาเป็นคนดี ท่านถ้าใครยังคิดว่าเราเป็นคนดีเราดีกว่าเขาเราจะครอบงำเขาอย่างนี้แล้ว ไม่มีทางที่จะเป็นคนดี ถ้าเป็นคนดีมันก็ไม่มีความคิดว่าฉันเป็นคนดี มันจึงไม่มีการเปรียบเทียบว่าฉันดีกว่าหรือเลวกว่าหรือเสมอกัน การคิดยกตนข่มท่าน มันก็ไม่มี นั่นแหละจึงจะเป็น กรณีที่เรียกว่ามีความดีอย่างถูกต้อง